สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ จัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับ ที่ฐานทัพอากาศนะครับ วันนี้ จัดคู่เอกไว้ที่กำปั้นทองช.ห้าพยัคฆ์นะครับ พบกับเจ้าอิคคิวซัง ส.สละชีพนะครับ วันนี้พิกัด 107 ปอนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ คู่เอกนะครับ เคยใช้บริการกันมาครั้งหนึ่งนะครับ เป็นกำปั้นทองที่เบียดชนะมานะครับ วันนี้น่าจะเป็นไฟท์ที่คู่คี่มากๆนะครับ อาจจะพลิกไปพลิกมานะครับ แต่ผมมองไปที่กำปั้นทองเหมือนเดิมครับ จะใช้ความเก๋าบดเบียดเอาชนะมวยรุ่นน้องอย่างเจ้าอิคคิวซังไปได้เหมือนเดิมครับ จะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับ ฟันธงนะครับ 3 ดาวไปที่กำปั้นทอง ช.ห้าพยัคฆ์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ